โยมทั้งหลาย บางครั้งชีวิตก็เหมือนกลอนบทหนึ่งที่อ่านไม่จบ เรากำลังยิ้มอยู่กับใครสักคน อยู่ๆ วันหนึ่ง เขาก็จากไป ไม่มีแม้คำลาล่วงหน้า เหลือเพียงความว่างเปล่า และคำถามที่วนซ้ำในใจว่า ทำไม ทำไมต้องเป็นเขา ยิ่งถ้าเขาเป็นคนดีในความรู้สึกของเรา ความงงงันก็ยิ่งทวีคูณ เพื่อนบ้านที่คอยช่วยเหลือคนอื่น ญาติผู้ใหญ่ที่ยิ้มแย้มและให้คำปรึกษา ครูที่สอนด้วยใจ หรือแม้แต่คนในครอบครัวที่รักเราหมดหัวใจ คนเหล่านี้บางคนกลับต้องจากไปก่อนเวลา ในขณะที่เราก็ยังเห็นบางคนที่เบียดเบียนผู้อื่น พูดจาหยาบคาย ทำร้ายจิตใจ หรือแม้แต่ทำบาปอย่างเปิดเผย แต่กลับมีชีวิตยืนยาว นี่มันยุติธรรมหรือ อาตมารู้ว่าโยมหลายคนเคยร้องไห้กับคำถามนี้ บางคนถึงกับเสียศรัทธาในความดี บ่นกับตัวเองว่า ถ้าทำดีแล้วตายเร็ว งั้นจะทำไปทำไม ความคิดเช่นนี้เหมือนเมล็ดพิษที่ค่อยๆ แทรกในใจเรา เพราะความเศร้าและความไม่เข้าใจทำให้เราเริ่มลังเลในหนทางของความดี โยมทั้งหลาย คำถามนี้ไม่ใช่เรื่องเล็ก เพราะมันเกี่ยวกับรากฐานของความเชื่อในชีวิต มันท้าทายทั้งความเข้าใจในธรรมะ และความศรัทธาที่เรามีต่อความดี ถ้าเราไม่หาคำตอบให้ชัด คำถามนี้อาจกลายเป็นข้ออ้างให้เราละความดีและเดินไปในทางที่ผิด อาตมาอยากชวนโยมคิดสักนิด ว่าชีวิตนั้นไม่ใช่เรื่องของความยาวเพียงอย่างเดียว แต่เป็นเรื่องของความหมายที่เราทิ้งไว้ให้โลกนี้ เรามักมองว่าการจากไปก่อนเป็นเรื่องน่าเศร้าเสมอ แต่บางทีมันอาจมีมุมที่เราไม่เคยมอง มุมที่อธิบายได้ว่า ทำไมดอกไม้บางดอกจึงบานเพียงไม่กี่วัน แต่น้ำค้างที่ติดอยู่บนกลีบของมัน กลับทำให้ผู้คนจดจำไปตลอด อาตมาจะไม่รีบตอบคำถามในทันที เพราะบางทีคำตอบที่รีบเกินไป ก็จะถูกกลืนไปกับอารมณ์ของความเศร้า ขอให้เราเปิดใจ รับฟัง และค่อยๆ ปลดปมนี้ไปทีละเส้น เพราะเมื่อเข้าใจแล้ว เราอาจมองการจากไปของคนดี ไม่ใช่เพียงความสูญเสีย แต่เป็นการฝากร่องรอยความงามไว้บนโลกนี้อย่างสมบูรณ์ โยมทั้งหลาย คำตอบของคำถามนี้อยู่ในหลักธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงสอนไว้อย่างชัด คือกฎแห่งกรรมและความไม่เที่ยง อันดับแรกต้องเข้าใจว่า อายุขัยของคนเรา ไม่ได้วัดจากความดีหรือความชั่วเพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากผลรวมของกรรมเก่าและกรรมปัจจุบัน บางคนแม้ปัจจุบันจะเป็นคนดี ช่วยเหลือคนอื่น ไม่เคยทำร้ายใคร แต่ในอดีตอาจเคยสร้างกรรมที่ทำให้อายุสั้น เช่นเคยฆ่าสัตว์ ล่าสัตว์ หรือทำร้ายชีวิตผู้อื่น กรรมนั้นแม้ผ่านกาลเวลามานานก็ยังมีโอกาสส่งผลให้ต้องจากไปก่อนอายุที่คาดคิด อย่างที่สอง คือบางคนเกิดมาเพื่อทำภารกิจสั้นๆ ในโลกนี้ เหมือนดอกไม้ที่บานเพียงไม่กี่วัน แต่กลิ่นหอมของมันตราตรึงใจผู้คนไปนาน คนดีก็เช่นกัน เขาอาจเกิดมาเพื่อเป็นแรงบันดาลใจ เป็นครูผู้สอนบทเรียนชีวิต หรือเป็นผู้สร้างรอยยิ้มให้คนรอบข้าง และเมื่อหน้าที่เสร็จสิ้น เขาก็จากไป เหมือนครูที่ปิดหนังสือหลังจากสอนบทสำคัญจบลง อย่างที่สาม ชีวิตนี้เป็นอนิจจัง ไม่มีใครสามารถกำหนดได้ว่าจะอยู่ถึงเมื่อใด ความดีไม่ได้การันตีว่าเราจะมีชีวิตยาว แต่ความดีการันตีว่าเราจะมีคุณค่าไม่ว่าชีวิตจะยาวหรือสั้น พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า อายุของคนเราไม่แน่นอน ความตายแน่นอน นั่นหมายความว่าความตายเป็นสิ่งที่เรารู้ว่าจะมาถึง แต่เราไม่รู้ว่าจะมาถึงเมื่อใด โยมบางคนอาจถามว่า แล้วความดีที่เขาทำล่ะ หายไปไหน อาตมาขอตอบว่า ความดีไม่เคยหาย มันถูกสืบต่อผ่านผู้คนที่ได้รับผลจากความดีนั้น คำพูดดีๆ ที่เขาเคยให้ การช่วยเหลือที่เขาเคยทำ จะกลายเป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่นทำต่อ นั่นแหละคือชีวิตต่อเนื่องที่ไม่ต้องมีร่างกายอยู่ก็ยังส่งผล อีกมุมหนึ่งที่อาตมาอยากให้คิดคือ บางครั้งการจากไปก่อนอาจเป็นความเมตตาของธรรมชาติ ที่ไม่ให้เขาต้องอยู่เจอความทุกข์ยากในอนาคต บางคนจากไปในขณะที่ภาพจำของเขายังงดงาม เต็มไปด้วยความรักจากผู้คน ดีกว่าการอยู่ต่อจนเสื่อมสุขภาพ หรือเสื่อมศรัทธาจากผู้คนรอบข้าง ดังนั้น แทนที่จะมัวเศร้าและถามว่าทำไมคนดีถึงตายก่อน เราควรถามว่าเราจะใช้เวลาที่เหลืออยู่อย่างไร ให้สมกับที่ยังมีลมหายใจ เพราะสุดท้ายแล้ว ความดีไม่ใช่เรื่องของการอยู่ได้นาน แต่เป็นเรื่องของการใช้เวลาที่มีอย่างมีคุณค่า จำไว้นะโยม เมื่อวันนั้นมาถึง ไม่ว่าชีวิตจะสั้นหรือยาว ถ้าเราได้ใช้มันเพื่อสร้างความดี ผู้คนจะจดจำเราในฐานะคนดี เหมือนดอกไม้ที่แม้ร่วงโรย แต่กลิ่นหอมยังลอยอยู่ในใจผู้คน